สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ โพสต์แซบถึงคดีแตงโม ต่าย สายธารโพสต์แซบคดีแตงโม สวรรค์อยู่ในอก นรกอยู่ในใจ อุ๊ยมีสะดุ้ง เป็นอีกหนึ่งคนดังที่เกาะติดคดีการเสียชีวิตปริศนาของแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์นักแสดงสาวชื่อดังที่พลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยาสำหรับต่าย สายธารที่ออกมาวิจารณ์ตั้งข้อสงสัยถึงปมคดีนี้ที่ดูมีเงื่อนงำไม่ชอบมาพากลหลายอย่างเหมือนกับหลายๆคนมาตลอด และถึงแม้ตอนนี้แตงโมจะจากโลกนี้ไปแล้ว สี่ เดือนเต็ม แต่อดีตนักแสดงและทีมกู้ภัยชื่อดังอย่างต่าย สายธารที่ช่วยตามหาร่างของแตงโมหลังพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยาตั้งแต่วันแรกจนพบร่างก็ยังเคลื่อนไหวโพสต์ถึงคดีแตงโมผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวสายธารนิยมการ โดยล่าสุดเมื่อวานนี้ ยี่สิบสี่ มิถุนายน หกห้า ต่าย สายธารได้มีการโพสต์ถึงคดีแตงโมหลังจากดูคลิปข่าวคำสัมภาษณ์ที่กระติกแซนแก๊งบนเรือแตงโมท้าอัจฉริยะปล่อยคลิปก่อนที่จะลั่นพร้อมฟ้องกลับคนกล่าวหาเตรียมเก็บปากไว้ใช้ในศาลซึ่งต่าย สายธารได้มีการแชร์คลิปข่าวดังกล่าวลงเฟซบุ๊กตัวเองพร้อมกับเขียนข้อความแซ่บๆแบบดุเดือดว่า สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจคนหนึ่งบอกนั่งฉี่ท้ายเรือตกท้ายเรือแต่บาดแผลที่ออกมามันย้อนแย้งคนหนึ่งเพื่อนตกน้ำแม่น้ำเจ้าพระยากลับไปรอที่บ้านโดยคิดว่าเพื่อนคงว่ายน้ำกลับมาเองนี่แม่น้ำเจ้าพระยานะไม่ใช่สระน้ำในหมู่บ้าน แค่ชี้จุดยังคนละทางเลยพอเจ้าหน้าที่มาเขียนชื่อผู้เสียชีวิตใส่กระดาษส่งให้บอกกู้ภัยมาช้าอันนี้ออกมาชี้แจงแล้วเรื่องการแจ้ง อีกคนก็ห่วงเส้นผมไม่ยอมให้ตรวจอีกคนก็ทำลายหลักฐานเอาหลักฐานไปทิ้งทั้งเจ้าหน้าที่แถลงข่าวโดยนำภาพจาก Google และเคสของชาวต่างชาติมาแถลงขายขี้หน้ามาก สุดท้ายเจอแอลกอฮอล์ในผู้เสียชีวิตแค่คนเดียวและตรวจพบยาบางกลุ่มยาคลายเครียดยาเสียสาวและความผิดแปลกตั้งแต่การแจ้งกู้ภัยโทรหาทนายและการแยกย้ายกลับบ้านโกนหัวหนีไปบวชการตรวจหาหลักฐานวัตถุพยานเรื่องใบพัดเรือมันมีข้อสงสัยและย้อนแย้งหลายข้อมากรวมถึงสภาพศพแทบไม่ต้องบรรยายทั้งบาดแผลที่ขาแผลก้างปลาและบาดแผลที่เพิ่มขึ้น ใครมีข้อสงสัยข้อไหนประเด็นไหนเขียนบอกหน่อยค่ะมันเยอะมากเราก็สงสัยได้ตราบใดที่ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนแต่เราไม่ก้าวล่วงเรื่องคดีและการทำงานของเจ้าหน้าที่ แฮชแท็ก ยังคงเชื่อมั่นในกระบวนการนิติวิทยาศาสตร์ที่ทางคุณหญิงหมอพรทิพย์ได้ออกมาพูดแล้วเรื่องของบาดแผลและเรื่องยาทางคุณหมอธวัชชัยได้โพสต์ออกมาแล้วเช่นกันทั้งเรื่องของการจำลองในเรื่องของใบพัดกับบาดแผลและหยดเลือดที่แข็งตัวตอนนี้ก็ว่ากันไปตามหลักฐานสุดท้ายก็คือจบที่ศาล แแฮชแท็กยังคงรอความยุติธรรมอยู่นะคะ แฮชแท็กเสียดายคนตายไม่ได้พูด แฮชแท็กรอรับผลกรรมตามนั้น แฮชแท็กต่างกรรมต่างวาระ กรรมใครกรรมมัน ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากคมชัดลึก ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ